อุ๊ยดูสิดูคนสวยดิดูคนสวย
มาใช้ คนละครึ่งอะ
อะไรนะ
ที่มันได้บัตรกันนะมันจะหมดเขตวันที่5นี่
เท่าไหร่นะเขาหายเท่าไหร่
3,000
นะเอ
แต่เขาให้ใช้วันละ150
เอล่ะ
บอกค่าน้ำมันมาก็หมดเลย
ดูสิใครเนี่ยใครลูกใคร เอ
แต่5 เดือนพี่จะให้กินข้าวเลย
นะ
ถ้าหัวหก
กินข้าวกับกล้วย
ตอนแรกก็ให้กินกล้วยก่อนหน่อยๆ
นะ ดีเนาะไม่ลองดีจังเลย
เจ๊โผล่หน้ามาปิดปากบอกว่ายังไม่รู้หน้าเลย
ฮะ
เจ๊
โอ้ยตดแตก <laughs> โอ้ยไข่ตดแตกวะไข่ตดแตกลูก
เรียกเนื้อ
เรียกเนื้อ
ต้องแตกเลือกเนื้อ
เรียกเนื้อ โอ้เรียกเนื้อต้องใส่เนื้อจะมาด้วยว่ะ
แตกเนื้อสาว
<laughs> อากินจุยจุยอากินจุยจุยอ่ะลูกอ่ะอากินจุยจุยเลยลูกอ่ะอะไรอะไรอะไร
เจ๊ชอบตัวเดี๋ยวผู้ท้องนะ
อือหือ
ชอบตัวเสร็จ
อือหือ เสียวเสียว
ไอ้แต้วมันปวดหลังเป็นอะไรของมัน
เสียวนะ ล่ะเพิ่งจะปวดหรือไง
เมื่อเช้าปวดที่หลัง
อากินตุยตุยอากินตุยตุยขี้เปล่าวะอาขี้เปล่าวะโอ้ยตดเฉยเฉย อาตดเฉยเฉย ข้าวข้าว ข้าวบัวเลย เดี๋ยวจะหลอกค่อยกิบมั้ง เดี๋ยวกว่ากิบจะมีก็เอวามาช่วยเลี้ยงน้องได้ใช่ป่ะลูก
เอามือจิ้มตา
<laughs> เอามือจิ้มตาเลยล่ะ
กำลังป้อนข้าวป้อนน้ำเลย
<laughs> อะเจ๋ยเจ๋ยเจ๋ยอะเจ๋ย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  อืม
พี่ซื้อเสื้อให้สักตัววันกฐิน
มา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  เนี่ยเอาช่วยช่วยเลยนะบอกยะบอกเอาช่วยช่วยนะยะ
ขอทหารเรือสวยปะ
ฮะ
ขอทหารเรือ
ด้วย ด้วย